สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้ข้อยพาหมู่เจ้าเข้าป่า มื้อนี้ป่าเป็นซุ่มๆ พี่น้อง ป่าเก่าที่ข้อยได้เห็ดเผิ้งหวานรอบก่อนนี่ มาพี่น้อง ย่างหาไปนำกันเลย กำลังเข้ามาเลยจ้ะ แจแดน ดอกแรก เห็ดเขาไข่พี่น้อง เห็ดเขาไข่ นี่เห็ดเขาไข่ เป็นบ่งามบ่พี่น้อง หนอนกินเพิ่น นะ บ่เอาเพิ่นดอกจ้ะ ไปหาอันทางอื่น นี่เห็ดเบื่อ นี่เห็ดเขาไข่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง แต่เพิ่นบานแล้ว ข้อยบ่เอาเพิ่นดอกเนาะ โอ้ มื้อนี้ป่าซุ่มคักพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ข้อยเห็นเห็ดหญ้าแล้วพี่น้อง เห็ดหญ้าที่ข้อยเอาไปซอยๆ แล้วก็ตากแห้งเพิ่น นี่เห็นบ่ โอ้ เดี๋ยวข้อยสิเอาพี่น้อง อุ้ย น่ะ เดี๋ยวข้อยสิขึ้นชื่อให้เบิ่งทีหลังนะจ๊ะเนาะ ว่ามันเป็นเห็ดอีหยัง เห็ดอันนี้ไหม เห็ดหญ้าจ้ะ มันสิมักขึ้นในต้น เขาเอิ้นต้นอีหยังเนาะ ต้นเฮิบหรือต้นหยังนี่แหละ ข้อยจื่อชื่อบ่ได้พี่น้อง อ่ะ ได้เห็ดหญ้าดอกหนึ่ง ย่าง อันนี้เห็ดเผิ้งอีหยังเนาะเด้อพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งเฒ่าแล้ว บ่เอามันดอกจ้ะ นะพี่น้อง ได้มาพ้อเห็ดเผิ้งนำเขา เอ้ย ขาเพิ่น พี่น้อง ยาวคัก เห็ดเผิ้งหวานซ่าแล้วจ้ะ ป่านี่ ข้อยบ่ทันเห็นเลย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เฒ่าละ โอ้ย พลอยคัก ได้สองดอก นะพี่น้อง ตัดขา พ้อเห็ดเผิ้ง น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งนำเขาพี่น้อง ตัดก่อน มาป่าเห็ดเหลืองพี่น้อง บางหันไปป่า อันเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานเริ่มซ่าแล้ว บ่มีเลย เห็นแต่ดอกเฒ่า เฒ่าแบบเละติดมืออะพี่น้อง อ่ะ จ้ะ ไปต่อจ้า ป๊าดพี่น้อง เห็ดน้ำหมากไหม ดอกใหญ่ มันเกิ่งมันกลางเลย เอาไปย่างดีบ่ฮึ โอ้ย เอาไปซะนะพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย <laughs> ขอตัดยาวๆ เพราะว่าเพิ่นหลวมแฮงแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ เพิ่นหลวมแฮง ก็ต้องตัดเพิ่นยาวๆ ค่ะ สิเอาเพิ่น ค่อยย่างเป็นดอกเลย นี่ ฟาวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ฟาวแล้ว ป๊าดพี่น้อง เห็ดน้ำหมากมางามแท้ โอ้ย เบิ่งจิล่ะ เนาะ เหลือใจเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเอามันจักหน่อย สิพาให้พี่น้องเบิ่งขา ป๊าด ป๊าดพี่น้อง แน่นปกเลย แน่นปกเลยจ้ะ โอ้ เอา เอา เก็บ เก็บ นี่อีกสองดอก กำลังพอย่างเลยพี่น้อง อู้ ขาเพิ่น โอ้ย หลุด โอ้ แต่ว่าบ่มีหนอนเด้อพี่น้อง แต่หากเพิ่นฟาวซื่อๆ โอ้ เพิ่นฟาว เพิ่นเป็นฟาวๆ จังซี้ โอเค ได้ พี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมาก อิหยังมาดอกใหญ่แท้พี่น้อง พุ้น เจ้าเบิ่ง ดอกเพิ่นกับฝ่ามือข่อยเด้อ สุดยอดเลยอะ แล้วเพิ่นแข็งพร้อมเด้นี่พี่น้อง ป๊าด แข็ง แข็งคัก <laughs> เอา ข่อยสิเอาไปเป็นแม่มันจักหน่อย แม่ในตะกร้า <laughs> งามคักพี่น้อง เอาพี่น้อง งามขาวจั๊วะเลย อุ้ย เดี๋ยวข่อยเห็นอีกดอกหนึ่ง เห็ดกอพี่น้อง เฮ้ย ป่านี่ได้แต่เห็ดกอเด้พี่น้อง บ่ได้เห็ดอันเหลืองเลย ดอกเดียวก็บ่มี เห็ดเหลือง โอ้ พี่น้อง ย่างจนเมื่อยเลยล่ะ มีแต่เห็ดเฒ่าๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาโทรนำแล้วล่ะ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ป่าเก่านี่ โอ้ย ป่าใหม่มาจอดใหม่ ก็ได้เห็ดน้ำหมาก แล้วเดี๋ยวสิไปอัปเดตรูปให้เบิ่งอีกทีหลังนะจ๊ะเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า เมื่อยคักหลาย คนก็โทรนำ โอ้ย
โลด
โอ้ พี่น้อง นี่คือผลงานของมื้อนี้ อันนี้ของพี่ฝน ของข่อย แล้วก็นี่อยู่ในถุงอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปล้างจัดการมื้อแลง แต่ไปเบิ่งของนางงาม นางงามโลกพุ้น กำลังย่างอยู่ในป่า ดึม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 มา ฟ้าวเด้อ ค่ำแล้ว 6 โมงแล้วจ้าพี่น้อง กลับบ้านแล้ว เบิ่งสภาพนี่ละ ป่าที่พวกข่อยไปหา ป่าต้นสน นี่บ่ทันได้ออกคักดอกพี่น้อง อันเห็ดอันปวกฝรั่งน่ะ กำลังแล้ว กำลังสิเริ่มแล้ว
คือสั่งมางาน
ดี
เอา
มาที่นี่ข่อยย่านนะเด้
นะพี่น้อง บัดนี้ได้เวลากลับเฮือนแล้วจ้า ได้เห็ดสมปรารถนา <laughs> ได้เห็ดเหลือง แล้วก็เห็ดน้ำหมาก
ตั้งใจมาเอาเห็ดเหลืองก็คือเห็ดอื่นบ่หยิบใส่กะต่าเจ้าของเลยจ้า
ตั้งใจมาเอาเห็ดเผิ่งจ้ะ บ่มีเห็ดเผิ่ง แล้วก็มาป่าเห็ดเหลือง
เอา เอาคือกัน
Go this way เหรอ
Wait, I check.
เออ ข่อยก็ว่าทาง
เอา เอา homestay here.
Yeah, I just check something.
กินรสดี
<laughs>
ฉันได้กินรสดีที่ฉันไม่ได้กินอันนั้นดิ
แม่นอยู่
เอา
กินรสดีแฮง
ข่อยก็ว่าทางนี้เนาะ
โอเคจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สิพาไปเฮ็ดอีหยังกะท่าจอบเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เราติดตามดู episode ต่อไปนะคะ ว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
จ้า เว้าเป็นเบิดพี่น้องเอ้ย แต่บ่เฮ็ดจักเทื่อน่ะ
แม่นอยู่
แต่จอบเบิ่งนางนิวเนี่ย ยามใดยามใดนางสิเฮ็ดยูทูบเด้อจ้าเด้อ จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ไปกันจ้า
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนพาเพลินอยู่นะคะ
พี่ฝนกำลังกินอันนี้